ในที่สุดผมก็ติดแอร์ใหม่ที่เรียกได้ว่าหน้าตาไม่ดูโบราณเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือเจ้าตัวแอร์ Samsung สามหกศูนย์ ในห้องมูจิ homey homey กับรังโจรหลังใหม่ของผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับแม่วันนี้ผมต้องบอกตรงๆเลยครับว่าตื่นเต้นมากที่จะได้รีวิวนะครับ เนื่องจากว่าห้องใหม่ของผมเสร็จอีกหนึ่งห้องใครที่ได้ติดตามสร้างรังโจรหรือว่าคอนเทนต์สร้างบ้านของผมเนี่ยน่าจะเห็นใช่ไหมว่าผมเริ่มบิวบิวบิวไปทีละห้องทีละห้อง ห้องนี้นะครับที่ผมบิวเนี่ยเป็นห้องมูจิสไตล์แบบ homey homey น่ารักน่ารักนะครับแล้วก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่แบบผมนอนคิดหลายอย่างมากว่าแบบเฮ้ยเราจะเอายังไงดี เราจะเอาอะไรยังไงดี ก็คือแอร์นั่นเอง ถ้าคุณเคยเห็นแอร์ในบ้านผมเนี่ยผมก็จะติดแต่แอร์สี่ทิศทางผมจะแทบไม่ได้ติดแอร์ wall type แล้วนะครับเนื่องจากว่าแอร์สี่ทิศทางเนี่ยมันกระจายลมได้ดีมากกว่า แล้วมันรู้สึกแบบลมไม่ค่อยโดนคน แต่ว่ามันอาจจะมีบ้างบางจังหวะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเบื่อที่สุดก็คือแอร์สี่ทิศทางเป็นสี่เหลี่ยมแอร์สี่ทิศทางยี่ห้อนี้ก็สี่เหลี่ยมแอร์สี่ทิศทางยี่ห้อนี้ก็เป็นตะแกรง grille สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรก็สี่เหลี่ยมแล้วถ้าสมมติลองดูห้องนี้จริงๆนะครับหัวนอนผมทำเป็นวงกลมกระจกโต๊ะเครื่องแป้งผมเป็นวงกลมมุมโค้งผมทำเป็นวงกลมตรงนู้นตรงนี้ผมทำเป็นโค้งวงกลมทั้งหมดก็คือห้องนี้ผมไม่อยากได้อะไรที่มันให้ดูเหลี่ยมเกินไปให้มันดูแข็งเกินไปผมก็เลยไปหาหาหาจนเจอแอร์ตัวหนึ่งมันคือเจ้าตัวแอร์ซัมซุงตัวนี้นะครับเป็นแอร์แบบสามร้อยหกสิบองศาอยู่ในตระกูลเดียวกันกับเหมือนกับแอร์วินฟรีที่ผมเคยติดที่รังโจรผมหนึ่งตัวไปนะครับข้อดีของแอร์แบบนี้คือหนึ่งเลยมันไม่ได้กระจายลมแบบสี่ทิศทางแต่เขากระจายลมแบบสามร้อยหกสิบองศาครับถ้าลองมองดูดีๆนะคุณเห็นขอบสีดำขอบขอบรอบๆไหมลมเนี่ยมันจะเป่าออกแบบสามร้อยหกสิบองศาทั้งหมดเลยแล้วในส่วนของตัวช่องสามเหลี่ยมตรงนี้ครับเขาก็จะเป็นช่องที่ให้อากาศเนี่ยดูดเข้าไปแต่มันมีความเจ๋งมากกว่านั้นเนื่องจากว่าแอร์ตัวนี้ตอนที่ผมไปลองเลือกเลือกเลือกที่หน้าเว็บไซต์ Samsung เนี่ยครับมันมีหลายรุ่นหลายสเปคมากเอาจริงๆตอนแรกผมก็ไม่รู้นะผมก็งงเหมือนกันเอ้ามันก็สามร้อยหกสิบมันก็วงกลมเหมือนกันไม่ใช่หรอแต่ลองเลื่อนดูมันจะมีหลายสเปคมากนะครับแต่ผมไปสะดุดตัวนี้มาตรงคำว่า พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมี พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ ด้วยก็เลยลองไปดูดูดูมาดูดูดูมานะครับมันจะมีแบบหลายตัวหลายสเปคมากตัววันนี้ที่ผมเลือกมาเนี่ยมันจะเป็นตัว ซี เอ ซี เอ ไอ Copper นะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะเป็นแอร์แบบ cassette type เนี่ยแหละก็คือสามร้อยหกสิบองศาแต่มันมีตัวแผ่นกรองอากาศแผ่นฟอกอากาศมาให้ด้วยเพราะว่าหลักการของเครื่องฟอกอากาศทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วก็คือมันจะมีตัวฟิลเตอร์นะครับในตัวกลมๆตรงนี้เขาจะมีตัวฟิลเตอร์อยู่แล้วก็อากาศทุกครั้งที่ดูดก่อนจะไปทำความเย็นน่ะมันจะผ่านฟิลเตอร์ที่กรองอากาศได้แบบ พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็อันนี้ครับมันจะเป็นตัวหน้าตาที่กรองฝุ่น พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเขาจะไม่ได้ใช้เป็นแผ่นฟิลเตอร์ธรรมดาปกตินะมันจะเป็นตัวที่เอาไว้ปล่อยประจุเพื่อที่ไว้ดักจับมันเป็นเหมือนกับขั้วลบขั้วบวกอะ่ะเพื่อเอาไว้ดักฝุ่นนะครับแล้วก็ฝุ่นจะติดตรงนี้ซึ่งพอเวลาที่เราล้างแอร์เนี่ยเราสามารถถอดฟิลเตอร์ตัวนี้เอาไปทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนใหม่ทุกรอบในการใช้งานก็ ถือว่าค่อนข้างดี ดังนั้นถ้าสมมติใครจะซื้อ แอร์ Samsung ตัวนี้ต้องลองดูด้วยว่ามันเป็นรหัสโค้ดอะไร เพราะบางตัวมันไม่ได้มีฟังก์ชันตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม ให้นั่นเอง เออ เราก็เลยเลือกเอาตัวนี้เข้ามานะครับ ซึ่งวันที่ติดตั้งเนี่ยเขาก็จะมีทีมช่าง Samsung นะครับเขาจะมาสำรวจหน้างานของผมก่อนนะครับว่าผมมีอะไรยังไงไว้ เพราะว่าตอนที่ผมสร้างบ้านอะทุกคนน่าจะจำได้ผมมีเดินท่อน้ำยารอเอาไว้แล้ว แต่พอมาสำรวจเสร็จปุ๊บก็ต้องบอกตรงๆว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับสำหรับใครอยากจะสร้างบ้าน ท่อน้ำยาแต่ละยี่ห้อขนาดไม่เท่ากันครับ ก็เลยต้องทำการรื้อเส้นเดิมทิ้งเดินเส้นใหม่นะครับ ก็ช่างซัมซุงก็ทำการจัดการเดินอะไรต่างๆ ให้เสร็จเรียบร้อย จนติดตั้งเสร็จก็ต้องบอกว่าใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง วันเต็มๆ เนื่องจากว่าพอมันเป็นแอร์แบบสี่ทิศทางเนี้ยมันจะต้องมีเรื่องของการยึด support ตัวแอร์แล้วก็เดินท่อน้ำยาที่ค่อนข้างยาวมากนะครับผมลงไปทางตรงบริเวณที่จุดวางคอยล์ร้อน ซึ่งเอาตรงๆนะ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแบบตกใจคืออะไรรู้ป่ะแอร์ซัมซุงคอยล์ร้อน สามหมื่นหกพัน บี ที ยู เท่ากันนะ เทียบกับตัว สามหมื่นหกพัน นะ เพราะผมมีตัว สี่หมื่นแปดพัน ด้วย แอร์ Samsung คอยล์ร้อนใหญ่ที่สุด อ่ะทำไมใหญ่ที่สุดแล้วมันดียังไง หนึ่งเลยมันไม่ดีสำหรับแบรนด์ เพราะว่าแบรนด์ต้องใช้วัสดุเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ สอง เลย มันมีข้อดีก็คือเรื่องของการประหยัดไฟครับ ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าถ้าใครเคยไปดูสเปค พวกอยากจะติดตั้งแอร์แบบ สี่ ทิศทางหรืออะไรพวกนี้หายากมากที่มันจะมีเบอร์ ห้า แบบมีดาว ส่วนมากก็จะมีประหยัดไฟเบอร์ ห้า แต่ว่าไม่มีสักดาวหนึ่งหรือตามท้องตลาดทั่วไปก็จะมีประหยัดไฟเบอร์ ห้า หนึ่ง ดาวนะครับ มันจะอยู่เลนส์ๆประมาณนี้เพราะว่าแอร์ทุกตัวที่ผมติดในออฟฟิศเนี่ยมันมีประหยัดไฟเบอร์ ห้า แต่ส่วนมากก็จะอยู่แค่ หนึ่ง ดาวเท่านั้นแทบจะไม่มี สอง ดาวเลยนะครับ แต่แอร์ตัวนี้ครับ <laughs> ประหยัดไฟเบอร์ ห้า สอง ดาว แล้วถ้าสมมติคุณไปลองอยู่วงการแอร์ตัวใหญ่ๆอ่ะถ้าสมมติคุณติดแอร์แบบ เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ไม่เกิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เนี่ยมันจะได้เบอร์ ห้า สาม ดาวกัน แต่ก็หายากในท้องตลาดแล้วก็ค่า SEER ตรงนี้นะครับผมนี่ค่า เอส อี อี อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้ถึง สิบเก้าจุดสามแปด ถือว่าสูงมากสำหรับแอร์แบบ สี่ ทิศทาง เพราะถ้าเป็นแอร์ สี่ ทิศทางหรือว่าแอร์ Cassette Type พวกนี้มันจะมีค่าตัวนี้อยู่แค่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เท่านั้น อันนี้ผมบอกตรงๆว่ามีผลแน่นอน มีผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าถามว่าเอ้าบ้านพี่ติดโซลาร์เซลล์ไม่ใช่หรอ ไม่เห็นจะจำเป็นเลย ผมจะคิดแตกต่างกันครับ แอร์ที่ออฟฟิศผมอ่ะกินไฟหน่อยไม่ค่อยเป็นไร เพราะเปิดใช้งานตอนกลางวัน ผมไม่ได้ซีเรียสโซลาร์เซลล์ผลิต แต่ห้องนี้เป็นห้องนอน เราใช้ไฟตอนกลางคืนโซลาร์เซลล์ไม่ได้ผลิต ผมก็เลยต้องเริ่มคิดแล้วว่าเราจะต้องหาแอร์ที่มันประหยัดไฟนิดนึงอะไรต่างๆ อันนี้ก็เลยกลายมาเป็นติดเข้าไปที่ตัวนี้เรียบร้อย แล้วพอติดเสร็จสิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะช็อกรอบที่สองสำหรับตัวนี้ก็คือมันเชื่อมต่อแอปได้ แต่ต้องซื้อโมดูลเพิ่ม วันนี้เดี๋ยวอาจจะยังไม่ได้รีวิวตัว Wi-Fi เดี๋ยวผมรีวิวให้ท้ายคลิปรอเขามาติดตั้งเพิ่มผมสั่งของไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่รู้สึกชอบก็คือตั้งแต่ที่ผมได้รีวิวจอ Samsung มาทีวี Samsung อะไรก็แล้วแต่ตัวรีโมทคือหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว้าวสำหรับแบรนด์ Samsung คือด้านหลังครับมีแผงโซลาร์เซลล์มาให้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ ก็คือถ้าคุณใช้รีโมทเสร็จอะแนะนำว่าให้วางทิ้งไว้งี้ปุ๊บมันจะได้มีแสงช่วยชาร์จ คือแสงไฟแสงนีออนอะไรต่างๆมันสามารถชาร์จได้เล็กๆน้อยๆนะ แต่ถ้าเกิดว่า บ้านคุณมีหน้าต่างอย่างเงี้ยแล้วมันมีแสงส่องเข้ามาอาจจะไปวางคว่ำไว้นิดหน่อยก็ได้แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยพี่ใครมันจะไปนั่งชาร์จรีโมทงั้นสามารถเสียบ Type C ชาร์จได้ไม่ต้องไปหารีโมทแล้วนะครับสามารถชาร์จตรงนี้ได้เลยแล้วก็ตัวรีโมทปรับโหมดได้เยอะมากเปิดได้นะครับแล้วดูมีโหมดนี่ตอนนี้ผมเปิดยี่สิบไว้เลยเอาแบบช่ำๆถ้าอยากจะประหยัดไฟ กด เอ ไอ ทีหนึ่งครับเป็นโหมด เอ ไอ หรือถ้าบอกว่าโอ้โหเข้ามามันรู้สึกร้อนมากเลยนี่กดเทอร์โบครับนี่ครับก็จะขึ้นเป็น turbo cool turbo on ขึ้นมานะครับผมก็มันจะทำให้แอร์เนี่ยเร่งประสิทธิภาพแบบฟูดขึ้นมาเลยก็ใช้คำพูดว่าประมาณสักสองนาทีสามนาทีห้องเนี้ยก็จะรู้สึกเย็นขึ้นเลยอันนี้คือห้องค่อนข้างใหญ่นะครับคือแบบใหญ่มากมันจะมีโซนบริเวณตรงนู้นโซนบริเวณด้านหลังก็พื้นที่ห้องค่อนข้างเยอะผมก็เลยติด สามหมื่นหกพัน บี ที ยู แต่เย็นภายใน สองถึงสาม นาทีนี่ก็รู้สึกดีมากๆแล้วนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันจะมีโหมดที่เรียกได้ว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเหมือนฟอกอากาศอ่ะอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอปิดโหมดก่อนนะครับกดไปหนึ่งทีปุ๊บมันจะมีขึ้นนะครับว่าฟอกอากาศได้ไม่ฟอกอากาศเนี่ยเปิด on เปิด off เราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งในการใช้งานอ่ะผมพูดตรงๆว่าพอแอร์มันอยู่สูงแล้วมันฟอกอากาศแบบ พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ ได้อ่ะมันอาจจะแบบกรองมันตันพอกรองมันตันแอร์ไม่เย็นเราก็สามารถปิดระบบฟอกอากาศเพื่อให้มันไม่ต้องผ่านกรองจุดนั้นแล้วมันก็ยังสามารถทำความเย็นต่อไปได้แต่ถ้าสมมติกรองมันตันเอาจริงๆผมก็แนะนำว่าให้รื้อมาล้างแอร์ดีกว่าเรียกช่างมาล้างแอร์อะไรต่างๆเนาะแล้วก็พวก option ต่างๆเนี่ยมันก็จะสามารถเซตได้ว่ามี auto clean นะครับนี่มีฟังก์ชันแบบล้างได้มีฟังก์ชันแบบ direct ลมตรงหรืออันนี้คือหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมาก Motion Detect ไอตัวเนี้ยผมอยากจะรีวิวนะแต่ผมอยากจะรีวิวในแอปพลิเคชันมือถือมากดีกว่าแต่ขออธิบายสั้นๆให้นิดนึงก่อนละกันถ้าคุณลองดูแอร์ตัวนี้จริงๆนะครับมันจะมีเหมือนก้อนกลมๆตรงนั้นไอตัวเนี้ยมันคือเซ็นเซอร์แล้วถ้าสมมุติคุณไปผูกกับแอป Samsung SmartThings อ่ะเราสามารถกำหนดเงื่อนไขได้เช่นแบบว่าคุณเลือกโหมดเอาไว้ว่าเฮ้ย Motion Detect ถ้าเกิดไม่เจอคนให้ปิดแอร์หรือไม่เจอคนให้เพิ่มอุณหภูมิเช่นถ้าสมมติเจอคนให้ปรับเป็นยี่สิบห้าถ้าไม่เจอคนให้ปรับเป็นยี่สิบแปดก็จะช่วย save ค่าไฟได้อันเนี้ยเราสามารถเซตผ่านรีโมทได้แต่ถ้าอยากจะเอาละเอียดละเอียดเนี่ยอันเนี้ยสามารถสั่งผ่านตัวแอป Samsung SmartThings ได้แต่ตรงนี้ทั้งนั้นในส่วนตรงนี้เราสามารถเซตได้เลยนะครับแต่ถ้าสมมติอยากจะเซตให้ละเอียดมากกว่านี้เนี่ยแนะนำว่าให้ไปเซตในแอป Samsung SmartThings นะครับตัว SmartThings แอป SmartThings นี่แหละแต่ตัวนี้มันจะต้องซื้อตัวโมดูล Wi-Fi เพิ่มเดี๋ยวผมขอรอวันที่โมดูล Wi-Fi เพิ่มมาแล้วเดี๋ยวเรารีวิวกันต่อ แล้วก็วันนี้ที่นัดช่าง Samsung ไว้นะครับเขามาเรียบร้อยนี่คือตัวกล่องโมดูล Wi-Fi Kit นะครับก็คือจะทำให้แอร์ตัวนี้ใช้กับแอปตัว SmartThings ได้นะครับนี่แกะออกมาก่อน คือถ้าซื้อแล้วต้องมีตัวนี้เพิ่มไม่งั้นมันไม่สามารถสั่งการผ่านแอปได้ครับเขาบอกว่าติดซ่อนก็ได้ติดข้างนอกก็ได้ นี่เลย หน้าตากล่องเป็นงี้ครับเรียบๆไม่มีอะไรเลยก็คือเดี๋ยวเขาจะเดินสายไฟเลี้ยงเข้าไปปั๊บแล้วเขาก็จะติดไว้ข้างๆแต่อันนี้ผมบอกเขาขอซ่อนไว้บนฝ้าแทนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูเขาติดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาสั่งผ่านแอปกัน อ่ะก็ติดตั้งเจ้าตัวกล่อง control Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ผ่านมาเป็นระยะเวลาประมาณเดือน สอง เดือนแล้ว ซึ่งในการใช้งานเนี่ยเอาจริงๆเลยก็คือมันเหมือนกับแอร์ที่สามารถควบคุมได้ตามปกติเนี่ยแหละครับคือสมมติเข้ามาใน SmartThings ตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่ามี Air Condition สามร้อยหกสิบ นะครับตัวนี้อ่ะถ้าสมมติเราอยากจะเปิดแอร์นะครับผมกดเปิดปั๊บอันนี้คือเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเริ่มทำความเย็นเรียบร้อยนี่ เราจะตั้งเป็นโหมดเท่าไหร่ก็ได้ อยากจะปรับอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้เซตได้หมด สมมติอยากจะเซตยี่สิบห้า องศา ก็เซตได้นะครับกำลังลม อันนี้ผมถือว่าดี เพราะเท่าที่ได้ใช้งานมาจริงๆเนี่ยฝ้าบ้านผมค่อนข้างสูงด้วยใช่ไหมแล้วพอมันเป็นแบบลม สามร้อยหกสิบ องศา คือมันไม่ปะทะตัวเลยนะครับ มันรู้สึกเย็นสบายมากๆ อันนี้ก็สามารถตั้งได้อาจจะตั้งเป็นสูงเลยก็ได้ถ้าสมมติห้องคุณกว้างมากๆนะครับ แล้วก็ทิศทางลมตัวนี้เราสามารถปรับได้นะครับแบบให้มันเป็นแบบเฉพาะจุดอ่าอันนี้ก็สามารถเลือกได้ หรือจะให้มันเป็นแบบกลางๆ จะให้เป็นแบบกระจายกว้าง หรือว่าให้มันเป็นแบบเหมือนพัดลมใบพัดหมุนสลับไปไปมาๆเนี้ยเราก็สามารถเซตผ่านตัวแอปได้ พูดง่ายๆว่าถ้าสมมุติคุณต่อโมดูลครบทุกอย่างอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้รีโมทเลยสั่งผ่านมือถือเนี่ยสะดวกมากกว่านะครับแล้วก็เรื่องคุณภาพของอากาศนะครับตัวนี้อย่างที่ตอนที่เราแกะมาให้ดูอ่ะเราจะเห็นว่าไอตัวเครื่องฟอกอากาศของเขาอ่ะมันจะเป็นการดักจับแบบไอออนอันนี้ก็คือข้อดีคุณสามารถถอดเอาไปล้างได้นะครับแล้วก็ตัวระบบฟอกคุณสามารถเปิดหรือปิดก็ได้อย่างอันนี้คุณภาพอากาศในห้องนี้อันนี้คือไม่ได้เปิดแอร์ใช้งานมาก่อนนะครับก็จะมี พี เอ็ม สิบ ที่ค่อนข้างดี พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยสามสิบแปด ค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็ พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยก็ค่อนข้างแย่นะครับถ้าสมมุติเปิดทิ้งไว้แป๊บเดียวนี่กลับเริ่มมาเริ่มมาเขียวแล้ว อันนี้คือเพิ่งเปิดแอร์เลยนะ ห้องนี้ไม่ได้อยู่มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับอันนี้เปิดปุ๊บเรียกว่าเย็นเลย แล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังมีฟังก์ชันอื่นอีกก็คือ Welcome Cooling นะครับ อันนี้ก็คือถ้าสมมุติคุณเซตพวกระบบ automation บ้านเอาไว้นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณกลับเข้ามาปุ๊บมีการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ย Air Condition จะเปิดการทำงานอัตโนมัติ อันนี้เราสามารถเปิดได้ก็คืออารมณ์เหมือนแบบขับกลับบ้านมาใกล้จะเปิดเข้าห้องปุ๊บแอร์จะเริ่มทำงานแล้วก็พออันนี้ปุ๊บก็ทำงานทันทีนะครับ มีฟังก์ชันทำความสะอาดอัตโนมัติด้วยก็คือตัวแอร์เนี่ยสามารถล้างนู่นนี่นั้นได้ก็คือให้มันกรอบเป็นไอเย็นเป็นน้ำแข็งแล้วก็ละลาย freeze ออกมานะครับ กิจวัตรที่แนะนำ home care ดูการใช้พลังงานอะไรต่างๆ เพื่อที่เอาไว้แบบมอนิเตอร์ได้ว่าเฮ้ยเดือนนี้เราเปิดแอร์ไปเนี่ยค่าไฟกี่ร้อยกี่พันบาทแล้ว เราสามารถมอนิเตอร์ดูได้ อันนี้ก็ถือว่าสะดวกมากๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการฟอกอากาศ ซึ่งการฟอกอากาศเนี่ยถ้าสมมติอยากจะฟอกให้มันสะอาดเร็วๆนะครับก็คือต้องเลือกกำลังแรงลมเนี่ยให้เป็นแบบระดับสูงไปเลยเพราะถ้าสมมติเลือกสูงปุ๊บพัดลมมันจะแรงมากมันจะดูดฝุ่นต่างๆฟู่เข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งอย่างตอนนี้ก่อนที่จะเริ่มถ่ายรีวิวเห็นใช่ไหมครับว่ามันสีเหลืองแล้วก็ไป สามสี่สิบ กว่า และอันเนี้ยคือลองย้อนดูคลิปได้เลยแค่ประมาณ สอง นาที สาม นาที ผมเลื่อนลงมาให้ดูข้างล่างครับ พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ เหลือ ยี่สิบเก้า แล้วครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เหลือ สามสิบ แล้วครับ พี เอ็ม สิบ เหลือ สี่สิบหก แล้วครับ แล้วมันก็จะลงต่ำไปมากกว่านี้จนเหลือประมาณแค่ หนึ่ง หน่วยเท่านั้น อันนี้ถือว่าเร็วมากๆสำหรับระบบฟอกอากาศของตัวเครื่องปรับอากาศของทาง Samsung นะครับ เรียกได้ว่าถ้าสมมติคุณต้องการอากาศที่เย็นและอากาศที่สะอาด โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเครื่องฟอกอากาศด้านนอกแอร์ตัว Samsung ตัวนี้ที่เป็นแบบ สามหกศูนย์น่ะตอบโจทย์แน่ๆ เนี่ยดูดิ พี เอ็ม สองจุดห้า ลงมาเรื่อยๆเลย ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก พี เอ็ม สิบ เหลือ สามสิบหก คือลงรวดเร็วมากแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นแอร์ที่ใช้ง่ายอ่ะตรงที่แบบไม่จำเป็นต้องใช้รีโมทอ่ะเพราะปกติแบบเราจะกลับบ้านเงี้ยเรารู้ว่าอีก สิบห้า นาทีถึงบ้านอยากเข้ามาแบบให้บ้านเย็นเลย เปิดผ่านนี้ได้เลย หรือบางทีเงี้ยออกนอกบ้านไปเราเลี้ยงแมวลืมเปิดแอร์ทิ้งไว้สามารถสั่งเปิดผ่านแอปพลิเคชันได้ อันนี้ถือว่าเจ๋งมากนะ แล้วก็อันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าตอนนี้ผมมีแอร์ Samsung อยู่ สอง ตัวแล้วก็คือที่มันเป็นแบบ wall type แล้วก็ตัวที่มันเป็นแบบเพดานนะครับไว้เดี๋ยวถ้าสมมติมี product อะไรของ Samsung อีกพวกทีวีต่างๆ everything อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยเดี๋ยวมีรีวิวเร็วๆนี้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ แหมให้ดูนี้ส่งท้ายโคตรเร็ว ใครบอกว่าแอร์ฟอกอากาศไม่ดีเอาเลขนี้ให้ยืนยันเลยครับ